เป็น เวลาแห่งการภาวนา หลับตาเบาๆนะหลับตาเบาๆอย่าเม้มตา อย่าลืมตามากนะอย่าลืมตามาก แต่ถ้าคนที่ <coughs> จิตเข้าถึงเนี่ย ตามันจะหลับ ในระยะที่พอควรของมันเองโดยอัตโนมัตินะ บอกไม่ถูกเหมือนกันมัน จะหลีตาลงโดยอัตโนมัติอ่ะมัน เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวจะแสดงธรรม ให้ฟังสั้นๆนะ <coughs> ตั้งใจมาบรรยายในครั้งนี้เนี่ย2 คืน 3 วันเนี่ยจะตั้งใจบรรยายเป็นชุด ปูพื้นฐานไปจนกระทั่งจนบรรลุธรรม อย่างน้อยโสดาบัน วันนี้ก็ จะแสดง ปฐมบทก่อนนะว่าทำไมต้องปฏิบัติธรรม ทำไมต้องปฏิบัติธรรม ระหว่างฟังก็หายใจเข้าลึกๆทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะ ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ อย่างที่คุณครูบอกให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอนะ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยสำคัญที่สุดเลย หรือจะส่งกระแสจิตตามไปก็ได้ หรือจะพิจารณากาย ผมขนเล็บฟันหนังถ้าใครมีพื้นฐานอยู่ก็ได้นะ ให้ตั้งใจฟัง หายใจเข้า เบาๆรู้สึกตัวขึ้นมารู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับความรู้สึกตัว ทำไมต้องปฏิบัติธรรม อันนี้ก็ทำให้นึกถึง หลวงปู่ชานะ เหมือนมีพระญี่ปุ่นหรือพระอะไรไปถามท่านว่าทำไมต้องปฏิบัติธรรม ท่านก็ถามกลับว่าทำไมต้องกินข้าว ทำไมต้องกินข้าว กินข้าวไปทำไม กินแล้วได้อะไร เป็นคำตอบที่ลึกซึ้งมาก ลึกซึ้งมาก ทำไมเราปฏิบัติธรรมต้องปฏิบัติธรรมทำไมเราไม่ไปใช้ชีวิต สนุกสนานท่องเที่ยว ให้มีความสุขรื่นเริงหรรษาเหมือนคนทั้งโลกเขา ทำไมเราถึงเสียสละเวลามานั่งอยู่ในห้องนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่า ใจเราเนี่ย <coughs> ยังไม่อิ่ม เห็นไหม เราท่องเที่ยวไป หลายที่หลายแห่ง แต่ใจเราก็ยังโหยหา ใจเราไม่รู้จักอิ่มจักพอนะ ใจก็ยังเป็นทุกข์อยู่ นะ ส่วนหนึ่งที่คนหันมาปฏิบัติธรรมเนี่ยเพราะว่า เห็น ทุกข์ เห็นทุกข์โดยเฉพาะคนที่มีปัญญาเนี่ย ก็เห็นภัยในวัฏสงสาร เนี่ย หลวงตามหาบัวเคยสอนไว้ว่าผู้ที่มีวาสนาทางธรรมนะไม่ใช่ใครอื่นนะ คือผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นชีวิตนี้เป็นของทุกข์ เป็นของเผ็ดร้อน ในขณะที่คนทางโลกมองว่า ชีวิต เป็นของสนุกน่าตื่นเต้น แต่คนทางธรรมเนี่ยจะเห็นตรงกันข้าม เห็นชีวิตเป็นของ น่ากลัว เรียกว่าเห็นภัยในวัฏสงสาร คำว่าภัยในวัฏสงสารหมายถึงว่าในระหว่างที่เราเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันมีพยันตรายเนี่ยอยู่ตลอดเวลา เกิดเป็นมนุษย์ก็ใช่ว่าจะสบาย ยังเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกยิ่งหนัก ดีหน่อยก็ไปเกิดเป็นเทวดาแต่พอหมดอายุไขก็กลับมาเกิดอีกเป็นมนุษย์ก็ทุกข์อีกเห็นไหม หรือไปเกิดเป็นพรหมแต่พอหมดอายุไขก็กลับมาเกิดอีก นี่แหละ มีลูกศิษย์คนหนึ่ง ไปแอบอิจฉาคนทางโลก ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ว่าเขาฉลองจุดพลุร้องรำทำเพลงกันสนุกสนาน น่าอิจฉาเห็นแล้วมีความสุข เราก็เลย สอนไปว่า ลองมองเข้าไปในใจของคนเหล่านั้นสิ ว่าเขามีความสุขจริงหรือ ถ้าเราเห็นดีๆเราเห็นว่าใจของพวกเขาเหล่านั้นนะของคนทางโลกที่กำลังสนุกสนานกินเหล้าร้องรำทำเพลงเนี่ย เต็มไปด้วยความแสบร้อน เต็มไปด้วยโมหะ เต็มไปด้วยความหลง หาความสงบของจิตไม่ได้เลย แล้วจะมีความสุขได้อย่างไร เราเห็นผิดเสียแล้วนะ สุขของคนทางโลกเป็นสุขที่อาบทาด้วยยาพิษ ไม่ใช่สุขที่แท้จริงเห็นไหม ไม่ใช่สุขที่แท้จริง เป็นสุขประเดียวประดาว เดี๋ยวก็ทุกข์อีก พอสุข ดับก็ทุกข์อีก พระพุทธเจ้าถึงตรัสบอกว่าสุขทางโลกมันสุขนิดเดียวประเดียวประดาวแต่ทุกข์กลับยาวนานนี่ ทุกข์กลับยาวนาน แล้วพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่รู้เลยว่าจะตายเมื่อไหร่ตายแล้วจะไปไหน ตายแล้วจะไปไหน เขาใช้ชีวิตแบบเปิดโล่ง ไม่มีเกราะคุ้มกัน ไม่มีเกราะคุ้มกันทางใจ ไม่สามารถที่จะกำหนดภพภูมิชาติตัวเองได้ไปตามยถากรรม ไปตามจิตสุดท้ายวิบากอันไหนส่งผลก่อนก็ไปอันนั้น ไปตามนั้นนั่นคือคนประมาท คือคนทางโลก แต่เราเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้ใส่ชุดขาวจะถือศีลแปดศีลห้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนทางธรรมแล้ว เราใช้ชีวิตทางโลกมาพอสมควรแล้ว เราเห็นโลกเนี่ย มันมีแต่ความทุกข์เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านเห็น เทวทูตนะ แก่เจ็บตายใช่ไหม อย่างเราพอไปโรงพยาบาลเนี่ยเราเห็นไหมเทวทูต เต็มไปหมดทั้งโรงพยาบาลนะนอนรอความตายกันนะ เราไปเยี่ยมคนป่วยคนไข้กี่ครั้งแล้วในชีวิต เคยเบื่อหน่ายการเกิดการแก่การเจ็บการตายบ้างไหม คนทั้งโลกก็ไม่เคยเบื่อนะแต่คนทางธรรมเนี่ยไปครั้งแรกเขาก็เบื่อแล้วโอ้โห เราต้องมานอนแบบนี้เหรอนอนติดเตียงป่วยเจ็บแบบนี้ในอนาคตอย่างแน่นอน นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องปฏิบัติธรรมเพื่อให้มันไปพ้นการเกิดการแก่การเจ็บการตาย นะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าหวังเพียงแค่บุญไปเกิดเป็นเทวดาพรหมเนี่ยไอ้นี่ถือว่ายังหยาบอยู่ ยังหยาบอยู่มาก มันต้องไปถึงนิพพาน ที่เรามานั่งเสียเวลากันเนี่ยก็เพื่อจะ ไปสู่จุดที่ไม่เกิด ไม่ตาย ไม่เกิดไม่ตาย เมื่อกี้ก็พบหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่หน้าห้องพักกันนะ หน้าปกก็น่าสนใจดี เป็นคำพระพุทธเจ้า ว่า สถานที่ไม่เกิดไม่ตายตถาคตได้เปิดประตูไว้ให้แล้ว อยู่ที่พวกเราว่าจะเดินตามหรือเปล่าเท่านั้นเอง เมื่อใดที่เรายังเกิดยังตายอยู่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ รู้เลยว่า ตายแล้วจะไปยังไงนะ แต่ไปที่ยังไม่บรรลุอย่างน้อยโสดาบันเนี่ยนะ เราไม่สามารถจะคาดการณ์ ภพชาติได้เลย นะแต่ถ้าเราบรรลุโสดาบันหรืออย่างน้อย <coughs> จิตตกกระแส นะ เห็นอนิจจลักษณะเห็นแต่ลักษณะญาณเกิดขึ้นในจิต จิตตกเรียกว่าจิตตกกระแสเนี่ยเกิดอนุโลมขันติญาณขึ้นในจิตนี่นะ แม้ว่าจะยังไม่ก้าวข้ามไปถึงโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลแค่อนุโลมขันติญาณเขียนไตรลักษณ์ เห็นรูปนามตามความเป็นจริงเนี่ยนะปรากฏขึ้นในจิตต้องปรากฏนะไม่ใช่คิดนะอันนี้แหละ เนี่ยคือประตูแห่งความไม่เกิดไม่ตายเนี่ยได้เปิดรับท่านแล้วนะ ลูกศิษย์เราหลายๆคนก็ภาวนาได้ถึงขนาดนั้น ก็โมทนากับเขา แต่การได้แบบนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าจะต้องปฏิบัติถูก มีสัมมามรรค มรรคนี่สำคัญมากถ้าเราเดินมรรคผิดก็ไม่มีทางที่จะเกิดผลนิพพาน มรรคที่ถูกก็ต้องเป็นสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่เนี่ยก็ต้องหาคนที่มา ชี้แจงที่ถูกต้อง ด้วย หลายๆสำนักหลายๆคนสอนสติปัฏฐานสี่แต่พอเราฟังแล้วเนี่ยไม่ใช่สติปัฏฐานสี่เลย เป็นการไปเพ่ง อย่างเช่นอานาปานสติเนี่ยเยอะมากนะเราไปเพ่งลม ไปดูลมเพ่งลมอันนั้นไม่ใช่สติเลยนะ ลมไม่ใช่สตินะลมหายใจอะ ลมก็เป็นรูปอย่างหนึ่งนะ เป็นรูปอย่างหนึ่งไปเพ่งรูปเสร็จแล้ว นะแล้วก็เกิดนิมิต เกิดปีติเกิดนิมิตขึ้นมาไม่ต่างกับฌานฤาษีแล้วเข้าใจว่าตรงนั้นคือนิพพานอันนี้อันตรายมาก ถ้าไม่มีคนมาชี้ทางให้นะก็จะหลงว่าตรงนั้นคือนิพพาน พอตายไปเกิดเป็นพรหมถึงรู้ว่าอ้อโดนลมหายใจหลอกเขาแล้ว จริงๆลมหายใจไม่ได้หลอกหรอกเราต่างหากที่ไม่รู้จักหลักการภาวนา ไม่มีคนที่นำทางถูกต้องมาชี้ให้ ก็เป็นวิบากของเขา นั่นแหละ การภาวนาเนี่ยนะจึงสำคัญมากที่เรามานั่งภาวนาเนี่ยก็เพื่อมาทำให้ใจเนี่ยมันอิ่ม ให้ใจมันอิ่มใจเนี่ยอาหารของใจคืออะไรรู้ไหม อาหารทางกายเนี่ยก็คือข้าวปลา น้ำ อาหารทางใจเนี่ยนะ คือความสงบ ใจเราเนี่ยนะลองได้พบกับความสงบสักครั้งหนึ่งนะ นั่นแหละมันจะโหยหา ตรงนั้น ความสงบนัตถิสันติปรมังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนั่นพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ นั่นน่ะคืออาหารทางใจ ที่เรามานั่งปฏิบัติภาวนากันเนี่ย ก็เหมือนที่หลวงปู่ชา ตอบพระ ญี่ปุ่นพระเซนหรือลูกศิษย์ที่ไปถามปฏิบัติธรรมทำไม <coughs> ทำไมต้องปฏิบัติธรรมปฏิบัติแล้วได้อะไร หลวงปู่ชาก็ตอบว่า กินข้าวทำไมทำไมต้องกินข้าวกินข้าวแล้วได้อะไรเห็นไหม ทำไมกินข้าวก็เพราะว่าร่างกายมันหิว กินแล้วมันก็อิ่มเห็นไหม อิ่ม แต่ความอิ่มทางกายเนี่ยมันก็เป็นเพียงชั่วคราวเดี๋ยวก็หิวอีกไม่รู้จักอิ่ม ความอิ่มทางกายเนี่ยไม่รู้จักอิ่มความอิ่มในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย เรียกว่ากามคุณห้าเนี่ยก็ไม่รู้จักอิ่มจักพอ เห็นไหม ที่ใดมีกามที่นั้นก็ยังมีการเกิดอยู่เป็นธรรมดา เป็นธรรมดา แต่การมาบั้งภาวนาเจริญสติเนี่ยก็เพื่อใจมันอิ่มด้วยความสงบ นะถ้าเรารู้จักสติที่ถูกต้อง ดำรงจิตอยู่กับสติได้เนี่ยมันจะเกิดสมาธิที่เรียกว่าสัมมาสมาธิขึ้นมาตรงนั้นเลยคือความสงบ เป็นความสงบแบบหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้ นะ เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย <coughs> ก็เพื่อสร้างเกราะให้กับใจ นะโคใจของคนทางโลกเนี่ยหรือพวกเราบางคนเนี่ยนะไม่มีเกราะคุ้มกันเลยเวลามีอารมณ์มากระทบ เราก็สวาปามเต็มๆเลยนะเวลามีทุกข์มากระทบความยินร้ายมากระทบ ใครด่าเกิดอารมณ์ไม่พอใจมากระทบที่เรียกว่าทุกขเวทนา จิตเราเนี่ยสวาปามเข้าเต็มๆเลย แล้วจิตเราก็เป็นอย่างไรเล่ามันก็เป็นทุกข์ เพราะว่าเราไม่รู้จักสร้างเกราะป้องกันใจ เกราะที่ป้องกันใจก็คือสตินี่แหละ สติ นึกถึงบ้านที่มีหลังคานะ นึกถึงบ้านที่มีหลังคา เวลาฝนตกเนี่ย บ้านหลังนั้นก็รับน้ำฝนเต็มๆใจที่ไม่มีสติก็เหมือนกัน เวลาอารมณ์มากระทบก็รับอารมณ์เต็มๆพระเจ้าถึงสอนว่าสติเตสังนิวารณังสติเป็นเครื่องกางกั้นอารมณ์กิเลสเห็นไหม พระเจ้า ถึงสอนให้พวกเราเจริญสติ เพื่อหาทาง ป้องกันใจเวลามีความทุกข์เกิดขึ้น ในเวลามีความสุขเราไม่เห็นค่า แต่เวลามีทุกข์เนี่ย เราเห็นค่าของการเจริญสติ อย่างตัวเราก็เหมือนกันเอาตัวเรานี่แหละเป็นสักขีพยาน เราเห็นเลยนะเวลามีทุกข์เนี่ย สติเนี่ยจะปึ๊กขึ้นมาเลยนะ แข็งกล้าขึ้นมาจนกระทั่งทุกข์เนี่ยไม่อาจจะอาจเอื้อมเข้าถึงใจได้ แล้วมันก็แตกดับไป ดุจเดียวกับคลื่นที่กระทบชายฝั่งกระทบโขดหินแล้วก็แตก ทำลายตัวมันไปทุกข์มันก็เป็นอย่างนั้นสติเรามีกำลังนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมาฝึกสติ เราต้องมาสร้างหลังคาไว้ในยามที่ฝนตก ตอนนี้ฝนยังไม่ตก เราก็ใช้ชีวิต สุขสบาย แต่วันใดที่มีทุกข์สาหัส ฝนตกหนักลงมาเนี่ย ตอนนั้นเราจะแย่เราจะลำบาก เห็นไหมคนทางโลกเวลามีทุกข์เนี่ยก็เป็นโรคซึมเศร้า เพราะอะไรสวยอารมณ์เข้าเต็มเป่า เพราะจิตเขาเนี่ยพอสุขเกิดก็เสวยทุกข์เกิดก็เสวย ไม่รู้อะไรไม่รู้เท่าทันเขาเรียกว่าไม่รู้เท่าทันอารมณ์ ไม่รู้เท่าทันสุขไม่รู้เท่าทันทุกข์ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเรามาฝึกสติ ฝึกความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ฝึกให้รู้จักเวทนาสามนะสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา ฝึกให้รู้จักจิต ให้รู้จักจิตเดี๋ยวจะสอนนะ สอน2 คืน 3 วันเนี่ยสอนการดูจิตฝึกให้รู้จักจิตว่าตอนนี้จิตเรามีราคะแล้วนะ พระเจ้าก็บอกว่าจิตมีราคะก็ให้รู้ จิตมีโทสะก็ให้รู้จิตฟุ้งซ่านก็ให้รู้เห็นไหม รู้ก็ตัวนี้คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอันเดียวกัน เราจะสอนให้รู้จักความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทำจิตให้อยู่กับรู้ให้ได้เนี่ยอันนี้คือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนะ เอาแค่นี้ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่มาทีหลังบรรลุโสดาบันแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะมาเองเห็นไหมแต่ก่อนเราก็สงสัยนะเอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าเนี่ยไปบรรจุปฏิจจสมุปบาทสัมโพชฌงค์ ขันธ์ห้าขันธ์ห้านี่คือเห็นด้วยญาณแล้วนะไว้สุดท้ายเป็นธรรมานุปัสสนาปฏิปทานอ๋อมันต้องเห็นธรรมก่อน ท่านจึงใช้คำว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่พระโสดาบันเนี่ยเกิดดวงตาเห็นธรรม เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนี่คือดวงตาเห็นธรรมนะดวงตาเห็นธรรมใช้เรียกพระโสดาบัน เสร็จแล้วพอเห็นแล้วเนี่ยธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยก็จะปรากฏปฏิจจสมุปบาทเนี่ยจะมีเห็นตลอดเวลาเลยนะ พอ <coughs> ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงเกิดผัสสะเวทนาก็เกิดได้เห็นเลยนะ พอจิตไม่รู้เท่าทันตัณหาอุทานภพชาติชรามรณะก็ตามมาเป็นพรวนนะ มันเกิดได้เห็นจริงๆนะเกิดได้เห็นจริงเกิดโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเพ่งกำหนดว่าจะต้องเห็นไม่ใช่ ไม่เป็นอย่างนั้น เนี่ย เราต้องมาสร้างเกราะนะสร้างสติกัน หรือพิจารณากายนะก็ไปรู้เท่าทันว่ากายนี้มันประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลมนะ เป็นของไม่สะอาด เกสาโลมานาขาจะได้รู้เท่าทันเนี่ยคือการทำสติให้เกิดสร้างสติ ต่อไปในถ้าเราเห็นกายตามความเป็นจริงเราจะนั่งหัวเราะตัวเองว่าโอ้เรานี่มันเขลาจริงนะเที่ยวรักเที่ยวชังก้อนเลือดก้อนเนื้อโครงกระดูกอยู่ได้ จิตมันก็จะคลายความหลงออกมา พอจิตคลายความหลงเนี่ยมันก็สงบขึ้นมาแล้วเห็นไหม ใจก็มีอาหารนะก็คือความสงบ ความสงบหรือความ <coughs> เมตตาเนี่ยก็ทำให้จิตเยือกเย็นได้นะการให้อภัยไม่พยาบาทเนี่ย จิตมันก็จะสงบของมันโดยปริยาย ก็ว่าผู้ที่มีจิตเมตตาสูงเนี่ย <coughs> ยังจิตให้เกิดสมาธิได้ง่าย ยังจิตให้เกิดสมาธิได้ง่าย เพราะว่านิวรณ์ห้าเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรกามฉันทะเห็นไหมพยาบาทเห็นไหม ถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะ วิจิกิจฉานะ เราพยาบาทเนี่ยเรา วางไปได้ตัวหนึ่งเนี่ยนะ อีกสี่ตัวก็ไม่ยาก นะทำให้เกิดสมาธิได้เนี่ย นี่คือว่าทำไมเราต้องมาปฏิบัติเพราะว่าเราเห็น ภัยในวัฏฏะสงสารแล้วว่าการเกิดการแก่การเจ็บการตายเนี่ยมันไม่รู้ต้นรู้ปลาย ไม่รู้เราเกิดตายมานับชาติไม่ถ้วนนะพระเจ้าถึงบอกว่าน้ำตาของเราที่หลั่งในแต่ละชาติเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ย ยังน้อย ยังมากกว่าน้ำทะเลในมหาสมุทรสิคิดดูสิว่าเราเกิดตายขนาดไหน เราเกิดตายมานับชาติไม่ถ้วนนั้นคุณจะเบื่อหน่ายในการเกิดการตาย ปฏิบัติธรรมเพื่อไปพ้นจากการเกิดการตาย ไปให้พ้นจากการเกิดการตาย ที่หลวงปู่ชาสุภัทโทท่านเรียกว่าเหนือเกิดเหนือตายนั่นแหละ ปฏิบัติไปถึงตรงนั้นเหนือเกิดเหนือตายนะ เหตุผลที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องให้เข้าใจ ให้เข้าใจ เห็นไหมคนรอบข้างเราอ่ะบางคนก็ทยอยตายไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเพื่อน ลุงป้าน้าอาทยอยตายไปเขาเหล่านั้นเนี่ย ตายไปโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลย แล้วเราจะตายแบบนั้นเลย เขาตายไป อย่างน่าเสียดายที่สุดเพราะเกิดมาพบศาสนาพุทธแต่ไม่รู้จักคุณค่า ไม่รู้ว่าสติปัฏฐานสี่คืออะไรขันธ์ห้าคืออะไร การปฏิบัติธรรมคืออะไรการทำสมาธิคืออะไร การเจริญสติปัฏฐานสี่คืออะไร เขาไม่มีวันรู้เลย ต่างกับพวกเราในวันนี้ที่มารู้ตรงนี้ความรู้ตรงนี้เนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะ จะตามติดเราไปถึงนิพพานเกิดชาติไหนก็จะพบศาสนาพุทธอีกแล้วก็ได้ปฏิบัติอีกถ้าหากไม่นิพพานในชาตินี้ หรือถ้าบรรลุโสดาบันในชาตินี้ก็เกิดอีกไม่เกิน7ชาติ นั่นแหละ สำคัญมากนะการปฏิบัติภาวนาเนี่ย การปฏิบัติภาวนา แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมาปฏิบัติภาวนาอยู่ตอนที่อยู่ยุวพุทธ หรือไปวัดเข้าป่า ไม่ใช่เราเห็นหลายคนนะไปวัดเข้าป่า ไปติดความสงบ พอกลับมาบ้าน ก็พบความไม่สงบ คราวนี้ก็ระเบิด เห็นไหม นั่นเพราะว่าปฏิบัติไม่ถูกต้องไปอยู่เงียบๆมีความสุขความสงบตรงนั้น อันนั้นคือความสุขแบบฤาษี ไม่ใช่ความสุขไม่ใช่ความสงบ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอน พระพุทธเจ้าท่านสอนความสงบที่เกิดจากปัญญาเกิดจากสติที่รู้เท่าทันอารมณ์ถ้าเรามีความสงบเกิดจากสติที่รู้เท่าทันอารมณ์นะเราอยู่ที่ไหนเราก็สงบอยู่ที่ยุวพุทธก็สงบ อยู่ที่บ้านก็สงบอยู่ที่ทำงานก็สงบอยู่ที่ทะเลป่าภูเขาก็สงบ เพราะว่าเป็นความสงบที่เกิดจากปัญญา แต่ถ้าเป็นความสงบที่เกิดจากอำนาจสมถะเพ่งกำหนดบริกรรมต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ความสงบเหล่านั้นไม่แน่นอนมันเสื่อมดับได้ แต่ความสงบที่เกิดจากปัญญาเนี่ยเกิดแล้วเกิดเลยไม่มีการเสื่อมดับ มันจะติดจิตเราไปตลอด มีปัญญารู้เท่าทัน ปัญญาสติปัญญาเนี่ยสำคัญ สติก็ <coughs> คือความรู้สึกตัวพร้อมนั่นแหละปัญญาคือการรู้เท่าทัน ในสัมโพชฌงค์7สตินะก็คือตัวแรก ธรรมวิจยะก็คือปัญญา ปัญญา นั่นแหละ เนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องปฏิบัติ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่กันแล้วล่ะ30 40 50 60เห็นไหม บางคน50กว่าก็ไปแล้ว40กว่าก็ไปแล้วเพราะความตายไม่แน่นอน เรามาอยู่2 คืน 3 วันเนี่ยสั่งสมบุญบารมีที่เกิดจากอำนาจการเจริญสติภาวนาเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากใหญ่หลวงมาก เรากลับไปบ้านก็ใช้ชีวิตแบบโลกโลกไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรในทางธรรม เว้นแต่ว่ากลับไปก็ไปเจริญสติภาวนาเป็นต่อได้เนี่ยอันนั้นก็ถือว่าประเสริฐ แต่น้อยคนที่จะทำได้ เห็นไหมบางคนเวลานั่งสมาธิโอ้สงบดีมากเลย แต่เวลาออกจากสมาธิกลายเป็นคนละคนไอ้อย่างนั้นไม่ใช่ ไอ้นั่นคือสมาธิแบบหนีอารมณ์ ถ้าสมาธิของพระพุทธเจ้าเนี่ยนั่ง ตอนนั่งก็สงบ ลืมตาก็สงบ เดินก็สงบยืนก็สงบ นอนก็สงบเรียกว่าสงบในทุกอิริยาบถ สงบ ในทุกอิริยาบถ เสมอกัน จะยืนก็สงบ นั่งก็สงบ นอนก็สงบยิ่งนอนนี่นะ มันเป็นการนอนที่ บอกไม่ถูกอะ ถ้าเรารู้จักความสงบตรงนี้เวลานอนมันจะมีความสุขมากกว่า การนอนหลับที่ผ่านมาเป็นล้านเท่าเลยนะ เวลานอน นอนด้วยจิตตั้งมั่นมันทำได้นะเราตัวเองเนี่ยเป็นพยานนะไม่ใช่โม้ไม่ใช่จำใครมาพูด ธรรมะเนี่ยนะพูดจากความจำก็อย่างหนึ่งพูดจากความจริงก็อย่างหนึ่ง เนี่ยหลวงปู่ชาสุภัทโทถึงได้กำชับลูกศิษย์นักหนาว่าเวลาไปประกาศธรรมเนี่ยไปสอนธรรมะนี่นะ อย่าเอาความจำไปประกาศ ให้เอาความจริงประกาศ ไปประกาศความจริงที่เกิดจากใจความจริงที่เกิดจากการปฏิบัติเนี่ยไปประกาศ ไปประกาศ นะ ถ้าเราประกาศธรรมจากความจำเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับ ทัพพีที่อยู่ในหม้อแกงแต่ไม่รู้รสแกง ไม่รู้รสแกง นะ แต่ถ้าปฏิบัติถึงธรรมรู้รสแกงเนี่ยอันนั้นเนี่ย หลวงปู่ชาจึงบอกว่าไปประกาศได้ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าไปประกาศได้ นะ ตบท้ายด้วย พระนาคเสนเนี่ย ตัวอย่างพระนาคเสนเนี่ย <coughs> ที่ พระเถระมหาเถระเนี่ย เถียงสู้พระเจ้ามิรินไม่ได้ เถียงไม่ได้พระเจ้ามิรินเนี่ย กำลังเลือกว่าจะนับถือศาสนาอะไร นะก็สนใจศาสนาพุทธแต่ปรากฏว่าพระมหาเถระเนี่ย เถียงแพ้หมดเลย จึงส่งพระนาคเสน ไปตอบปัญหาพระเจ้ามิริน พระเจ้านาคเสนพระนาคเสนก็เรียนพระไตรปิฎกครบถ้วนถามมาแล้วก็ตอบได้หมด ก็จะไป ถกปัญหากับพระเจ้ามิริน ซึ่งเป็นกษัตริย์ในอินเดียตอนนั้นนะ พระมหาเถระก็บอกว่าอย่าเพิ่งไป โอ้คำนี้ มันสะเทือนใจเรามากเลยนะ บอกว่าท่านน่ะ เป็นเพียงแค่คนรับจ้าง รีดนมโค เป็นเพียงคนรับจ้าง รีดนมโค แต่ยังไม่รู้รสนมโคว่าเป็นอย่างไร ท่านต้องทำตัวเองให้รู้จักรสนมโคเสียก่อน ท่านถึงจะไปถกเถียง ตอบปัญหาพระเจ้าแผ่นดินได้ พระนาคเสนเชื่อฟังพระมหาเถระ ท่านก็บำเพ็ญกิจ เจริญสติปัฏฐานสี่จนบรรลุอรหัตผล นั่นแหละ จึงไป <coughs> ตอบปัญหาพระเจ้ามิลินนี่นะ เราต้องทำตัวเองให้ถึงธรรมก่อนถึงจะไปสอนคนอื่นได้ ไม่งั้นมันก็อายปากอายใจเหมือนกัน อายปากอายใจ ยังทำไม่ได้แต่ถ้ามานั่งสอนด้วยความจำเนี่ยเราไม่เอาเราอาย อายปากอายใจอายพระพุทธเจ้า อายเทวดาอายพรหม นะ วันนี้ก็ 11 โมงพอสมควรนะปฐมเหตุปฐมบทของการปฏิบัติก็คือ ต้องถามตัวเองว่าทำไมเรามานั่งปฏิบัติธรรม มาปฏิบัติก็เพื่อให้พ้นไปจากวัฏฏะสงสาร วัฏฏะสงสารประตูพระนิพพาน พระเจ้าท่านเปิดไว้แล้วเหลือแต่พวกเราจะเดินตามหรือเปล่ากันนั่นเองนะประตูแห่งการไม่เกิดไม่ตาย ตรงนั้นเปิดไว้แล้วนะประตูแห่งความบรมสุข พระเจ้าท่านเปิดไว้ให้แล้ว อยู่ที่พวกเรานะว่าจะเดินตามหรือไม่เดินตาม อายุก็น้อยลงทุกวันทุกวันทุกวันนะ สมควรที่จะเดินตามตถาคตเดินตามพระพุทธเจ้ากันได้แล้วนะก็ขอให้สำเร็จ2 คืน 3 วันให้สำเร็จ ด้วยกันทุกๆคนนะสาธุสาธุ ค่อยๆลืมตานะ